มาแซะกันต่อค่ะจากกรณีที่ในโลกออนไลน์นะคะมีการแชร์ว่ามีผู้หญิงวัยกลางคนท่านหนึ่งนะคะนั่งร้องไห้อยู่ริมถนนนะคะก็มีพลเมืองดีผ่านไปเจอค่ะ อาการเป็นยังไงทำไมถึงร้องไห้ไปฟังกันค่ะไปดูกัน
ถึงรู้ว่าเราเป็นโควิดนะครับ
ซื้อน้ำยามาที่แตะน้ำลายค่ะตรวจ
ครับ
ตอนแรกมันขึ้นขีด2 ขีดจางๆ
ครับ
แล้วก็ซื้อมาตรวจอีกมันก็เหมือนกัน2
ครับ
รอบ
ครับ
ไปโรงพยาบาล ตรงที่ตรวจอะบางละมุงอะมันปิดแล้ว
ครับ
เขาไม่รับบริการแล้วต้องไปแต่เช้าก็เลยกลับมา
ครับ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับพี่ครับ
หลังจากนั้นก็มานั่งอยู่เนี่ยค่ะหน้าบ้านแล้วก็น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนก็ช่วยเหลือ แล้วก็ซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินแล้วก็เนี่ยค่ะ
ในความรู้สึกเรารู้สึกยังไงไหมครับ ในเมื่อเรารับผิดชอบต่อสังคม เรารู้ว่าเรา ติดเชื้อไวรัสโควิด แล้วเราไปโรงพยาบาลเราได้รับการตอบรับแบบนี้ครับ
รู้สึกไม่ดีค่ะก็รู้สึกแย่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยคนที่ว่า รู้สึกว่าตัวเองติดเชื้อแล้วต้องการไปรักษาตัวเองเพื่อไม่ให้ที่บ้านว่าติดเชื้อกับเราอีก
ครับ
รู้สึกไม่ดีค่ะอยากให้เขา ดูแลคนมากกว่านี้ประชาชนมากกว่านี้ค่ะ
เขาบอกว่าให้ติดต่อบางละมุงแล้วบางละมุงต้องรับคนรับผิดชอบ
คนไข้อยู่ข้างทางอะพี่
คนไข้อยู่ข้างทางครับแล้ว
แล้วก็
อยู่ระเบียงชุมชนนะพี่
ข้างทาง
แบ็คแมนนะครับ
แบทแมนครับ
พระยาใต้ซอย2นะครับ ใช่แล้วเขานั่งอยู่ข้างทางอ่ะแล้วผมโทรไปประสาน
ข้างทางแล้วก็ประชาชนเนี่ยในชุมชนเขาละแวกใกล้เคียงเขากลัว
ศูนย์ควบคุมโรคแห่งชาติก็เขาก็บอกว่าโรงพยาบาลบางละมุงต้องรับผิดชอบ
ไม่ใช่คือผมติดต่อที่สว่างแล้วสว่างเขาบอกว่ารอให้บางละมุงประสานงาน
ใช่ครับ ผมก็ต้องถ่ายครับผมต้องถ่ายไว้ ไม่ใช่ผมถ่ายไว้พี่ไม่ผิดก็ไม่เป็นไรไงเข้าใจไหมพี่ ไม่ได้ครับผมต้องถ่าย
ผมก็ถามป้าเขาว่า ป้าที่ไป
ไปบางละมุงเป็นยังไงบ้าง
โรงพยาบาลมาเขาพูดอะไรบ้างเขาบอกว่าปิดผมก็ข้องใจว่าทำไมต้องปิด
ครับ ครับ
อยากทราบว่าเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นโรคแล้วอะทำไมไม่ทำการรักษา
ครับ
ใช่พี่ผมอยากให้เขาควบคุมหน่อยครับ
อืม
ใช่พี่
ก็เลยไปเองเลยครับ
เลยผมก็เลยไปที่โรงพยาบาลบางละมุงเองเลยไปสอบถาม
ครับ ครับแล้ว เป็นยังไงมาครับเมื่อไปถึงแล้ว
เจอคนข้างล่างก็ผมก็อัดคลิปไว้ก่อนใช่ไหมผมอัดคลิปไว้ก่อนว่าเหมือนว่าทำนองเหมือนว่าอยากจะรู้ว่าเขาจะพูดยังไงอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนขึ้นใส่ผมเลยเงี้ยผมแค่ไปถามเฉยเพราะเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรผมก็ไม่ได้ผิดแค่ไปถามเฉยอยู่ดีก็ขึ้นใส่ผมที่ผมอัดคลิปไว้ครับคิดว่านะ
ต้องมีมาตรการเพิ่มมากกว่านี้พี่เพื่อควบคุมอะครับ
อา
ฉุกเฉินอย่างเงี้ยคือตายเลยอย่างงี้ถ้าคนเขามานั่งอย่างนี้แล้วคนที่
ใช่
ไปมาไปมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ใช่ สงสารเขาด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างแรกเลยผมอยากจะขอชื่นชมน้องสองคนนี้นะ คืออย่างแรกเลยนะ
ไม่ปล่อยผ่าน
เห็นแล้วจอด
ใช่
แล้วลงไปคุยแล้วพอคุยเสร็จรู้ว่าเป็นโควิดปุ๊บคุยต่ออีก
เป็นบางคนไม่กล้าคุยแล้วอะ
ถูกแต่ผมเชื่อว่าน้องเขาก็เว้นระยะพอสมควรนะแล้วเขาไม่ได้จบแค่นั้นโทรเสร็จปุ๊บเอาไม่ได้งั้นไปโรงพยาบาล
แบบป้าเป็นเหรอแล้วก็ไปแล้ว ใช่
ถ่ายคลิปถูกสั่งให้ปิดมือถือไม่สู้อีกแต่ทุกอันที่เขาสู้อ่ะเอาเฉพาะตามคลิปนะเขายืนหยัดอย่างสุภาพ
อืม อืมถูก
อืม
ซึ่งถ้าถามผมนะนี่คือการ call out ในรูปแบบหนึ่งนะ
อืม
การ call out เพื่อความถูกต้องและในความเป็นจริงนะ ถ้าน้องเขาพูดถูกว่าผมถ่ายวิดีโอไว้ผมถ่ายคลิปไว้ถ้าพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดพี่ไม่เห็นต้องกลัวเลยมันไม่มีความผิดเขาก็พูดถูกต้องแล้วผมว่านี่คือสิ่งที่ผมไม่ได้มองเป็นการหาเรื่องนะผมว่ามันเป็นการช่วยตรวจสอบระบบ
อืม
และมันเป็นการช่วย
หาทางออก
เพราะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีจุดโหว่หรือช่องโหว่บางอย่างที่อาจจะเกิดจากความไม่ตั้งใจก็ได้และภาครัฐหรือหน่วยงานจะได้ช่วยกันแก้ไขซึ่งเรื่องนี้ฮะขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะครับเราน่าจะคุ้นเคยกันแต่อาจจะลืมไปบ้างแล้วว่าคนป่วยเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสีจำได้ไหม
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
สีเขียวคือผู้ติดเชื้อแต่อาการไม่รุนแรงนะครับอันนี้กักตัวที่บ้านได้นะฮะพอรุนแรงขึ้นมาหน่อยนึงจะเป็นสีเหลืองคือติดเชื้อแล้วมีอาการหน่อย
คืออันนี้เป็นเรื่องที่นายอำเภอบางละมุงออกมาพูด
อืม
ครับผมนะซึ่งในอำเภอเขาก็อธิบายส่วนสีแดงคือติดเชื้อแล้วอาการหนัก โรงพยาบาลบอกว่าจะรับสีแดงเท่านั้นเข้าใจเพราะโรงพยาบาลมีเตียงจำนวนจำกัดตามหลักการมันใช่หมดเลยส่วนสีเหลืองกับสีเขียวไปที่ไหนต้องไป
แต่
Hospital หรือ Hotel Isolation หรือ Home Isolation ภาษาอังกฤษเยอะจังเลยเนาะเดี๋ยวเรามาอธิบายกันเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะตรงที่ไปตรงนั้นเขาจะคัดแยกกันไปในส่วนต่างๆนะฮะว่าอยู่ที่ไหนยังไงซึ่งจริงๆตรงนี้ก็คือเข้าสู่ระบบแล้วก็จะมีคนตามมาตรวจตามสมควรอย่างเช่นตรวจทางโทรศัพท์
คำแรกเลยได้ไหม หนูจะรู้ไหมหนูอยู่สีไหนอะ
อ๋อทางโรงพยาบาลเขารู้
ก็เนี่ยไงแม่หนูถึง
<coughs> ทางโรงพยาบาลเขารู้อยู่แล้วเวลาหนูไปตรวจแล้วเจออ่ะเขาก็จะรู้ว่าหนูจะเขียวจะเหลืองหรือจะแดงดูตามอาการ
เนี่ยแหละหนูถึงบอกว่าปัญหาเนี่ยคือเกิดจากว่า พอถ่ายคลิปปุ๊บแล้วเราไม่ได้ไปหาหมอจริงๆคือหมายถึงว่าไม่ได้รับการรักษาก็ไม่รู้ตัวเองไงว่าตกลงเราสีอะไร
ถามปัญหาตรงนี้เลย
อืม
หนึ่ง เจ้าหน้าที่จำนวนจำกัด สองบางทีคนไข้ไม่รู้ว่าเป็นโควิดแต่พอไปเจอจำนวนเจ้าหน้าที่พอเจ้าหน้าที่พยาบาลเจอปุ๊บเขาก็ต้องกักตัวครึ่งหนึ่งคือหายไปเลยนะ
อืม
จำนวนพยาบาลคือครึ่งหนึ่งตรงหายไปเลยนะอีกครึ่ง
ต้องรักษาบุคลากรไว้ก่อน
คือบุคลากรก็ต้องกักตัวไงถูกไหมไปเจอคนที่มีความเสี่ยงเกิดขึ้นก็ต้องบึ๊บออกมาแล้ว
อืมอืม
สมมติมี10คน4คนเจอเหลือ6คนอย่างเงี้ย6 คนก็ต้องทำงานสลับกะสลับ
อืม
แล้ว6 คนต้องทำงานเท่ากับ10คนด้วยนะ
เวรกัน ใช่ เข้าใจอย่างนี้คือภาวะทางฝั่งโรงพยาบาลอันนี้พูดทางฝั่งโรงพยาบาลก่อนนะ
คือเจ้าหน้าที่สมมติโทษนะสมมติว่าซานิป่วยแล้วซานิดันไม่รู้เข้าใจป่ะแล้วพี่อ่านเป็นบุคลากรทางการแพทย์เราสองคนเข้าไปตรวจโดยที่ไม่ได้คิดว่าหนูเป็น
อืม เป็นอืม
ทันทีเราสองคนเสี่ยงอ้าวตายละเราเสี่ยงกัน3คน
ที่ตรวจเจอว่าเป็น
หนูกักตัวใช่ไหมพี่บุคลากรทางการแพทย์ต้องกักตัวด้วยไง
ก็ต้องกักตัว
อ๋อ
ก็ต้องกักตัวด้วยเข้าใจป่ะว่าโรงพยาบาลเองก็มีภาวะนี้เช่นเดียวกันแต่ทีนี้เนี่ยด้วยจำนวนของการตรวจเนี่ยอุปกรณ์ในแต่ละวันเนี่ยก็มีจำกัดเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ยิ่งโรงพยาบาลทางภาครัฐก็จะต้องแบบไปจองคิวกันแต่เช้าแล้วจู่ๆเนี่ยอีโอมิครอนมันพุ่งพรวดนึกภาพออกไหมคะคุณผู้ชม ตอนเนี้ยหน้าโรงพยาบาลบางละมุงคนก็แน่นแน่นคือไปติดผสมติดกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เพราะตอนนี้ชลบุรีอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะ
ใช่ไง
อืม
ใช่ไงแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือท่านคะ อันนี้พูดกันตรงๆแบบเปิดใจ ถ้าท่านประชุมกันอยู่ในห้องประชุมแล้วท่านไม่ทราบว่าประชาชนคนจนๆอยู่ที่บ้านกันเนี่ยพอตรวจ ATK เจอปุ๊บว่าเป็นผลบวก แล้วคุณบอกให้เขากลับบ้านเป็น Home Isolation คือให้ไปกักตัวอยู่ที่บ้านรักษาตัวอยู่ที่บ้าน บ้านเขามียายบ้านเขามีแม่แก่ๆบ้านเขามีลูกเล็กเด็กแต่เขากลับไปไม่ได้
ซึ่งเขามีความรับผิดชอบต่อครอบครัวและสังคมนะที่เขากลับไปไม่ได้พอเขากลับไปเขาอาจจะทำให้ทั้งครอบครัวติดหมดและเป็นการแพร่กระจายแล้วเกิดเป็นคลัสเตอร์เลยก็ได้เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณป้าคนนี้อายุ50ปีที่นั่งอยู่ริมถนนเขากลับบ้านไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีบ้านอยู่นะแต่บ้านเขาไม่สามารถ
อืม
home isolation ได้
อืม
แต่เขาไม่ใช่เป็นสีแดงพอเขาไม่ได้เป็นสีแดงเขาอยู่โรงพยาบาลไม่ได้แล้วจะให้เขาไปอยู่ที่ไหน
ถูกต้อง
นี่คือช่องโหว่ใหญ่ๆของระบบที่เกิดขึ้นในตอนนี้
ดังนั้นถึงบอกว่าบางทีท่านนั่งโต๊ะประชุมท่านจะไม่เห็นหรอกค่ะว่าคนจนๆเขาอยู่กันยังไง ทีนี้อย่างที่สองก็คือที่อยากจะบอกคือบางทีการใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษอะช่วยอธิบายเป็นภาษาไทยให้กับชาวบ้านเขาด้วย
อ่ะซานี้พูดสิ
อืม
Hospital คือ
ก็ที่มีผู้ชายนั่งกันอยู่เยอะๆไงแล้วก็
อันนั้น host ลูก
มาอ๋อ
อันนั้นบาร์โฮส
อันนั้น hospitel ลูกเอ้ย
ขอโทษแม่ เห็นมัน host เห็นมัน
ชื่ออาจจะคล้ายแต่ไม่ใช่นะ
host เห็นมัน
แต่
จ๊ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
อันนี้คือคลายบรรยากาศความเครียดกันนิดหนึ่ง
ไม่ใช่นะ <laughs> ใช่
เอางี้ hospitel คืออะไรก็คือทางในส่วนของทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ไปติดต่อเขาก็เรียกทำสัญญากับทางโรงแรมว่ามันเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องใช่ไหมก็กลายเป็นว่า
ที่พักเนาะ ค่ะ
เขาก็จะเป็นเหมือนกับโรงแรมที่ใช้ดูแลผู้ป่วยโควิดแบบสีเขียวสีเหลืองกันว่ากันไปแล้วทางโรงพยาบาลก็จะส่งเจ้าหน้าที่ดูแลกันไป
อืม
ส่วน Home Isolation ก็คือการดูแลอยู่ที่บ้านโดยมีการที่แพทย์ก็ให้ยาไปปุ๊บนะคะก็จะมีการส่งข้าวส่งน้ำให้มั้งนะคะแล้วก็
<chuckles>
<laughs> จากนั้นก็มีการตรวจอาการ
เอาจริงๆมั้งด้วยมั้งด้วยเหมือนกัน
มั้งด้วย
แล้วก็จะมีการโทรตรวจอาการกันตลอดอะไรอย่างนี้เป็นต้น
แต่ว่า Home Isolation เนี่ยต้องอยู่แค่คนเดียวนะหมายถึงว่าอาจจะอยู่ในห้อง
ในห้องคนเดียวหรืออะไรได้
มีห้องคนเดียวแต่ว่าอย่างที่แม่บอกก็จริงคือหมายถึงว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าคนที่เขาจนๆนะบางทีเขาอยู่ในห้องรวมกันอ่ะ
4-5 คนแล้วห้องน้ำห้องเดียวเนี้ยมันก็ติดกันอยู่แล้วมันก็ไม่
อืม อืม
แต่สมมตินะว่าติดสมมติว่าติดขึ้นมาแล้วงงว่าเฮ้ยจะทำยังไงดี
ได้ไง
ถ้าผมเป็นคนทั่วไปผมก็ไปโรงพยาบาลก่อน
จริง
อืม
เพราะมันไม่รู้จะไปยังไงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่าตรงโรงพยาบาลน่ะ บอกว่าปิดแล้วไปที่อื่นกลับบ้านไปแล้วไม่ให้คำแนะนำเลยหรือจริงๆตรงนั้นถ้าไม่รับ ควรเป็นศูนย์ในการอธิบายเลยว่าเขาจะไปสู่ Hospital หรือ
ไม่มีไม่ได้
Hotel Isolation เนี่ย
ไม่ได้อัน
ยังไงไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้เธอจะเป็นคนบอกเขายังไงล่ะให้เขาไปตรงไหนมันต้องเอาชื่อลง
เนี่ยขนาดผมยังงงเลยไหม
มันต้องตรวจแล้วก็เอาชื่อลงในระบบ
อ่ะแล้วถ้างั้นถ้าเป็นคุณป้าอายุ
ก็หนูถึงบอกว่าสิ่งที่
และ
50สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือ
ก็เข้าใจยังว่าฉันที่
เข้าใจ
สิ่งที่ฉันทำสิ่งที่ฉันทำ
ไม่ก็คือหนูถึงบอกว่าสิ่งที่แม่บุ๋มพูดอะถูกคือถ้าท่านอะประชุมกันอยู่ตอนเนี้ยประชุมไอ้ช่องโหว่ตรงเนี้ยที่พี่พูดอยู่อะได้ไหม ว่าไอ้ช่องโหว่ตรงเนี้ยจะช่วยยังไงล่ะ
เขาก็ไม่รู้จะเอาไปตรงไหน
มีโรงแรมตรงไหนที่พอจะเปิดรับได้
แล้วเขา walk in เหรอ
ก็เดี๋ยว
ไหม
โรงพยาบาลไม่ walk in ยังไงก็ต้องตรวจเข้าระบบโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ต้องตรวจแล้วเขาเป็นพอเป็นปุ๊บอ่ะสีเขียวสีเหลืองสีแดงก็ว่ากันไป
ถ้างั้นจะถามง่ายๆนะคุณป้าคนนี้ตอนนี้เขาต้องเดินไปที่ไหนเขาถึงจะมีที่อยู่
ตอนนี้เขารับตัวไปแล้วพอเป็นข่าว
อ่ะถ้าสมมติว่าไม่เป็นข่าวล่ะ
ก็นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
จริง
ใช่ไหม
โทรหาปนัดดา
มันงงไหมล่ะ
เดี๋ยวเอารถไปรับเอง
ไม่ผมรู้ไงโทรหาปนัดดาโ
ปนัดดาก็พอไหมล่ะเคสเป็นหมื่นแล้วปนัดดา
ไม่เป็นไร
ทรหาองค์กรทำดีเราต้องรอดเส้นได้แต่
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่แค่นี้
ทั้งหมดตรงนี้ไม่ใช่หน่วยงานรัฐเลยนะ
ต้องเอาทุกที่ ถูกต้อง อุ้ย
เงินตัวเองด้วย
จริงป่ะนี่พูดจริงๆมันไม่ใช่หน่วยงานรัฐ
อุ้ย
เงินที่มาถ่ายรายการเนี่ยแหละค่ะคือค่าน้ำมันที่ไปรับคุณ เราเลิกดราม่าดีกว่า
ผม ไม่คือจริงๆไม่ได้ดราม่านะหน่วยงานรัฐอาจจะมีก็ได้นะแต่ถ้ามีแล้วณวันนี้ประชาชนนึกไม่ออกนึกถึงปนัดดา <laughs> นึกถึงไดหน้านึกถึงเส้นได้มากกว่าหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาครัฐต้องสงสัยนะว่า
แต่หนูอะ
คุณ PR ไงวะ
ล่าสุดบุ๋มรับได้400คนนะ
พอแล้วแม่
ตอนนี้ แล้วมีเงินให้วันละ150 บาทค่าชดเชยด้วย
คือหนูจะบอกว่าจริงๆแล้วอะมันเป็น จะบอกว่ามันเป็นหน้าที่ใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เลยแต่มันกำลังถูกโยนมาให้เป็นหน้าที่ของคนคืออย่างนี้ ดาราที่เขามาช่วยทำเกี่ยวกับองค์กรต่างๆอ่ะเขามีสิทธิ์มีเสียงใช่มันจริงแล้วคนก็ได้ยินสิทธิ์ได้ยินเสียงว่าเอ้ยเขาช่วยเราไปทางนั้นได้
ครับ
แต่ไม่มีใครรู้นะว่าตอนนี้มือถือแม่บุ๋มจะแตกอยู่แล้วนะ คราวนี้อยากให้มีหน่วยหนึ่งที่ถ้าวันนี้ได้มีโอกาสฟังพี่อั๋นกับแม่บุ๋มพูดคนที่เขาได้เผชิญกันจริงๆอย่างเงี้ย ช่วยหน่อย หนูว่าช่วยหน่อยเถอะมีอีกหลายคนเลยที่เขาหาทางออกไม่ได้
ครับผม
หาทางไปไม่ได้ค่ะ
คือทั้งหมดทั้งปวงเราเป็นกำลังใจให้กันและกันนะเราอยากให้มันดีเราอยากให้มันดี
ค่ะ หาทางออกให้ดีที่สุดนะคะ
แซะให้ซีดแซะให้ซีดแซะให้แซะให้แซะให้ซีด